เตอร์อะคริลิก paint ลายได้ เดินดูได้นะ
เธอ
ตรงนี้
กว่าจะได้ลายแบบนี้นะ ไม่ได้ง่ายๆนะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ เรากำลังจะเดินทางไป นู่นเลย ใช่แล้วเราจะไปเกาะเกร็ดกันวันนี้ <laughs> ตอนนี้เรารอเรือข้ามฟากอยู่นะ เรือมาแล้วจ้า นี่นะแบบ ไม่ได้มาเกาะเกร็ดนานมากนะ น่าจะ โอ้ สุดท้ายคือปี48
เรือข้ามฟากคนละ2 บาทเด้อ
คนเดียวค่ะ
แกนให้ด้วยนะคะ ขอให้เข้าแถวผ่านตู้สแกนด้วยค่ะ
ขอบคุณครับ
เข้าแถวผ่านตู้สแกนให้ด้วยนะคะ
เดี๋ยว
วันนี้เราจะพาทุกๆคนมาปั้นหม้อกันจ้า
นาฬิกาออก
ครับผม โอเค
แล้วถึงน้ำล้างปาก จับกินไหมฮะ ก็บีบเข้านะครับบีบเข้าข้าง
จริงจังดี <laughs>
บีบเข้าไปเลย โอเคครับ
โอเค
ทีนี้ก็เจาะตรงกลางนะครับ
เจาะตรงกลาง
นิ้วโป้งกดข้างๆประคองไว้แล้วก็นิ้วโป้งค่อยๆกดตรงกลาง ค่อยๆ โอเคครับ ทีนี้ก็ค่อยๆดึงขึ้นนะครับเบาๆนะ
โอเค
ปั้นเป็นรูปอะไร เมื่อกี้พี่เอาปั้นเป็นรูปนู้น ไม่พี่ของปั้น ยังไม่ได้เลือก
ยังไม่ได้เลือกลูก
รูปนี้ก็น่ารักหนู
แต่ปั้นเป็นลาย นั่นแหละ
พี่เขาปั้นอันนี้
มันจะยากเกินความสามารถพี่ไหม
ได้ครับถ้าปั้นอันนี้เราได้ทำปากข้างบนเลย
อ๋อ
น่ารักค่ะดูพี่ แล้วกี่นาทีแห้งนะคะ
ประมาณ10-20 นาที
เราไปเดินเล่นกันแล้วใหญ่จังเลยโอ้เนี่ยเปิดไม่รู้อยู่ข้างในเปิดได้ไง
เบาๆเบาๆนะครับเบาๆ โอเคเดี๋ยว ทีนี้ก็ ค่อยๆดันข้างในออกนะครับเบาๆนะ
อ๋อ
มันบางนะครับระวังขาด ขึ้นพร้อมกันสองข้าง ค่อยๆช้าๆ
หักปึ๊บ
ต้องเบาๆครับถ้าเราแรงมันจะขาด โอเคเดี๋ยวพอกันทีนี้เดี๋ยวเราบีบปากเข้าฮะเดี๋ยวผมดันให้ บีบปากเข้าก่อนครับ โอเคครับทีนี้ก็ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมบีบให้ตรงนี้ฮะก็ไล่ขึ้นมาข้างบนอย่างนี้ครับมันจะได้เป็นคอขึ้นไปครับ
ให้มันเป็นทองแบบนี้
ใช่ครับค่อยๆไล่ขึ้นมา
อ๋อ
ค่อยๆบีบทีละนิดนะครับเพราะว่ามันบาง โอเคเดี๋ยวครับ ผมดันให้ นิ้วชี้เราครับ
นิ้วชี้
เดี๋ยวดันปากลงมานะครับเบาๆแตะอย่างนี้ครับแล้วกดลงค้าง
ยังไงลูก
ให้มันบานลง
อันนี้ที่นี้นะ
ใช่ครับค่อยๆกดให้มันลงมา
อ๋อ อืม
โอเคพอครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะเหยียบไม้ข้างขวานะครับค้างไว้ครับ
เหมือนเดิม
ใช่ ทีนี้มือขวาเรานะครับ จะอยู่ข้างบนนี้และมือซ้ายเราเนี่ยดันตรงกลางขึ้นครับ ต่อตรงนี้ครับ
ยังไงลูก
ใช่ครับวางไว้ครับ
ตรงนี้เหรอ
ใช่ครับแล้วก็ดันตรงกลางขึ้น ทำให้ครบรอบเหมือนเราวางเป็นบล็อกแล้วก็ดัน
อืม โอ้โหสวยจังเลย
อันนี้อันหนึ่ง
อ่ะ
ได้ อันนี้ ภาพหลัง
ภาพลายนะคะ
นะครับ เดี๋ยวให้มันโดนเต็มๆไปก็ได้ จะได้สวย ดึงไปช้าๆไม่ต้องกดแรงไม่ต้องกดแรงถึงแล้วออกนะครับ โอเคครับ เหยียบไป โอเคครับอันนี้
ตัดเหมือนเดิม
ตัดครับใช่ ก็ดันออกมาอีกทีหนึ่ง โอเคครับ สองมือนะครับจับข้างล่างสุดยกฝั่งหนึ่งยกขึ้นเลย
โอเค หม้อของเรา <laughs> แล้วเสร็จแล้ว หม้อของฉัน เสร็จแล้วทุกคน นี่ หม้อของเรา ไป เอาไปตากกัน โอ้โห นี่ครับหม้อของเรา นี่หม้อของเราสองอันหนึ่งสองอันนี้นะคะ <laughs> ไปล้างมือ อันนี้ของเรา นี่ ไม่รู้แห้งหรือยังยังไม่แห้ง
เนื่องจากแดดมันลงจากข้างบน
ค่ะ
ทีนี้เราก็เป็นเหตุผลที่ว่าน้องเอากลับไปบ้านน้องไม่ต้องตากเอาไว้ในร่มไว้อย่างนี้เดี๋ยวมันจะแห้งเองนะคะ
อืม ได้ค่ะ
เดี๋ยวแล้วเมื่อแบบเนี้ยลองจับดูแข็งแบบเนี้ยประมาณวันพรุ่งนี้ก็ได้ ให้มันสากๆแบบเนี้ย
อ๋อ
โดยใช้เศษพลาสติกแบบนี้นะ
ค่ะ
ค่อยๆลูบไปทางเดียวทางหนึ่งนะอย่าวนไปวนมา
อืมค่ะ
เขาเรียกการขัดมันเนี่ยเนื้อมันจะเนียน
อื
เนื้อมัน
ม
แต่ทีนี้บางทีทำไมเราขัดแล้วไม่เห็นมันเงาเลยคือมันยังนิ่มอยู่นะ
อ๋อต้องให้มันหมาดๆอย่างนี้
มันหมาดให้มันแข็งๆแบบนี้ประมาณวันพรุ่งนี้ก็ขัดได้แล้วเนี่ยใช้เศษที่เนี่ย
โอเค
เห็นไหมมันจะเงาแต่ถ้าพรุ่งนี้มันจะเงากว่านี้มันจะสวยเลยแหละเนี่ยตรงขอบนี่ก็เนี่ย
อืม ไม่ต้องไปตากแดดใช่ไหมคะ
ต้องตากแดดผึ่งไว้ในร่มเฉยๆเนี่ยทำแบบนี้เอง แค่นั้นแหละเดี๋ยวมันก็เงาสวย
โอเคเรียบร้อยของเราสองอัน
แล้วเมื่อสักพักหนึ่งเนี่ยอย่างเมื่อกี้นี่มันดึงแบบนี้ไม่ได้นี่มันตรงนี้ไม่สวยเราใช้มือปาดแต่งทรงเอานะ
อืม อ๋อได้ค่ะ ได้เลย
แล้วเมื่อแห้งสนิทแล้วมันก็คือสีนี้ ถ้าขัดมันมันจะเป็นเงาแบบนี้
โอ้แบบนี้เลยเหรอ
ใช่มันจะเนื้อแบบนี้เลยแต่น้องมีเวลาอยู่บ้านก็ขัดไปเรื่อยๆยิ่งขัดก็ยิ่งเงา
ได้
จ้ะ แล้วมันจะสวยเมื่อแห้งสนิทแล้ว
แต่อันนี้เขาแกะใช่ไหมคะแกะลาย
แกะ ใช้สีโปสเตอร์อะคริลิก paint ลายได้เดินดูได้นะตรงนี้
เธอ กว่าจะได้ลายแบบนี้นะ ไม่ได้ง่ายๆนะ
<laughs> น่ะเตาเผาข้างหลังนั้นอายุเป็น100 ปีแล้วนะเป็นเตาโบราณดั้งเดิมเลยอะนะ
ใช่ ค่ะ
นี่จ้าขอบใจนะ
ขอบคุณค่ะ
จ้า นะคะโชคดีจ้ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
แดดมันแรงมันแห้งเร็ว
ค่ะ
นั่นแหละ
ได้หม้อมาสองใบ กลับแล้วจ้าว่างๆแวะมาเที่ยวนะคะเกาะเกร็ดนะจ๊ะนนทบุรี บ๊ายบาย บายสวัสดีค่ะ